ส้มตำปลาร้าตกเป็นเมนูต้องสงสัย ทั้งเสี่ยงพยาธิใบไม้ตับ เชื้อโรคปลอมปน แถมปนเปื้อนดินประสิวที่มีอันตราย หนำซ้ำนะครับ ยังเป็นตัวการทำลายวิตามิน B1 ที่จำเป็นต่อร่างกาย วันนี้เราจะมาดูข้อกล่าวหาทั้งหมดนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และต้นเหตุของเรื่องนี้จะใช่ปลาร้าอย่างที่เราสงสัยจริงหรือเปล่า เมนูในวันนี้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือ
ส้มตำปลาร้านะคะ
ส้มตำปลาร้า พูดถึงส้มตำปลาร้าครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ดูส่วนประกอบของส้มตำปลาร้าแล้วเนี่ย มีอะไรบ้างหลักๆ ก็คือมีเส้นมะละกอ
ค่ะ
มีเครื่องปรุงต่างๆ ก็ดูแล้วดูเหมือนจะมีประโยชน์ ไม่อ้วนและการปรุงอาหารก็ไม่ต้องผ่านความร้อน
ใช่ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วตัวมะละกอเองก็มีคาร์โบไฮเดรตนะคะมีไฟเบอร์มีวิตามินต่างๆนะคะเราก็เห็นเครื่องเคียงต่างๆเยอะแยะก็ดูแล้วครบถ้วนนะคะ
ก็น่าจะดูดี ครับ ครับ
มีประโยชน์กับร่างกายแล้วก็เป็นเมนูที่คุณผู้หญิงชอบทาน
ลดความอ้วน
เพราะว่าลดความอ้วนนะคะ
ครับ ก็ดูดีไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่ครับคุณหมอครับ
ใช่ค่ะแต่ปัญหาสำคัญของเรานี้นะคะตัวปัญหาคืออันนี้ค่ะ
ฮะ
ก็คือเรื่องของ
ปลาร้า
ปลาร้าปลาร้าจริงๆก็มีหลายชนิด
ครับผม
นะคะก็คือขึ้นกับปลาที่เอามาทำนะคะอันนี้คือปลากระดี่ อันแรก
ถ้วยแรกนี้เป็นปลากระดี
กระดี่นะคะอันนี้ ปลาสร้อยนะคะอันนี้ปลารวมต่อไปนะคะก็เป็นปลารำ
ครับ
นะคะแล้วก็จบด้วยปลากาฬสินธุ์นะคะวันนี้เราให้ดู5อย่างปลาร้าคือเอามาจากปลาน้ำจืดเป็นส่วนใหญ่ก็มีปลาหลายชนิดที่เลือกได้นะคะก็ขั้นต้นก็จะเอาปลามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนจากนั้นก็คือคลุกกับเกลือนะคะแล้วก็ส่วนประกอบเพิ่มเติมนอกจากเกลือก็จะมีรำแล้วก็มีข้าวคั่วนะคะบางคนก็ใส่2อย่างเลยบางคนใส่อย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
นะคะหลังจากนั้นก็จะใส่เข้าไปในไห
ครับ
นะคะก็คือแล้วแต่สูตรนะคะหลังจากนั้นก็มันก็จะอยู่ในไหใช้เวลาหมักประมาณ6เดือนถึง1ปี
นานขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ
แค่ปลาร้าอย่างเดียวก็มีหลายชนิดแล้วนะครับจะเป็นไปได้ไหมครับว่าข้อกล่าวหาในปลาร้าจะมีต้นเหตุมาจากตัวปลาที่เรานำมาทำปลาร้าครับ ถนอมอาหารฟังดูแล้วไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไรนี่ครับคุณหมอครับ
แต่จริงมันก็มีความเสี่ยงอยู่หลายอย่างที่เราต้องคุยกันในเรื่องของปลาร้าใช่ค่ะ
ที่มาจากปลาร้าเนี่ยนะ มีความเสี่ยงไหนบ้างนี่ครับ
ค่ะ
เอาละมีอยู่4ชั้น4ชนิดด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ
คือความเสี่ยง4อย่างที่เราจะมาคุยกันวันนี้
ที่ชั้นแรกก่อนเลย
ชั้นแรกก็คือเรื่องของพยาธิ
ที่มีอยู่ในปลาร้า
ที่อยู่ในปลาร้า
พยาธิที่ว่าคือพยาธิอะไรครับคุณหมอ
ก็ที่เรารู้จักกันดีคือพยาธิใบไม้ในตับ
ครับ
นะคะซึ่งพยาธิใบไม้ในตับอันนี้ก็คือจะอาศัยอยู่ในปลาน้ำจืดที่เราเอามาทำปลาร้า
ครับ
นะคะเพราะนั้นคือถ้ากระบวนการของการหมักเช่นใส่เกลือไม่เพียงพอนะคะหรือหมักไม่นานพอพยาธิก็ยังอยู่ในปลาได้
อ๋อมันขึ้นอยู่กับเกลือที่ใส่ลงไปในไห
ใช่
รวมถึงระยะเวลาด้วยใส่น้อยหรือว่าหมักไม่ถึงนี่ก็มีโอกาส
พยาธิยังอยู่
ยังอยู่ถ้าเกิดมันไม่ตายแล้วเราทานเข้าไป
ใช่
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเรา
ก็อาการจริงมีได้หลายระยะนะคะก็ ระยะแรกคือถ้าเรากินเข้าไป
อืม
อาจจะไม่เกิดการอะไรก็ได้ แต่อาจจะเจอไข่พยาธิแล้วก็กินเข้าไปแล้วก็ถ่ายออกนะคะ
ครับ อืม
หรือว่าถ้าเป็นระยะที่รุนแรงหน่อย เช่น ตัวพยาธิก็อาจจะไชเข้าไปบริเวณอื่นของร่างกาย เช่นเข้าไปในท่อน้ำดี เข้าไปในตับ อาจจะก่อให้เกิดทางน้ำเดินอักเสบ คนไข้อาจจะมีการปวดชายโครงขวา เพราะตับเราอยู่ชายโครงขวา
ครับ
ตับอักเสบ มีตัวเหลืองตาเหลืองได้
โอ้โหนั่นคืออาการแบบที่พยาธิเข้าไปอยู่ในตับ
นะคะ ใช่ ใช่ แล้วถ้าปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ มันก็เรื้อรังถูกไหมคะเรื้อรังนานๆ
ครับ
ก็ก่อให้เกิดเป็นมะเร็งตับได้ แล้วก็อาจจะเสียชีวิตจากมะเร็งตับได้
ใครจะเชื่อเกิดจากการทานปลาร้าที่มีไข่พยาธิใบไม้ตับคำถามใหม่ครับผมเนี่ยเป็นคนชอบทานปลาร้า
ค่ะ
ส้มตำแต่ก่อนผมไม่ใส่ปลาร้าแต่พอใส่แล้วติดใจอร่อย
ค่ะ
นะฮะแต่ปลาร้าที่ผมทานเนี่ยผมไม่ได้ทานเนื้อปลาร้านะ
ค่ะ
ผมขอแค่น้ำคนตำก็จะตักน้ำปลาร้าใส่เข้าไปเพื่อให้เป็นกลิ่นในส้มตำปลอดภัยไหมครับ
ค่ะ เพราะว่าจริงแล้วตัวพยาธิเองมันก็อาจจะหลุดออกมาจากตัวปลาก็ได้ แล้วก็อยู่ในน้ำก็ได้ แล้วยิ่งอย่างปลาร้าที่หมักนานๆเราอาจจะเห็นไม่ได้เห็นเนื้อปลาแบบนี้เราอาจจะเห็นเนื้อมันเละแล้ว
ครับ
เพราะนั้นมันก็เนื้อมันก็เริ่มย่อยเริ่มสลายไปมันก็ออกมาอยู่ในน้ำได้
ถ้าเรากลัวเรากินแต่น้ำอาจจะมีไข่ของมันหล่นลงไปอยู่เพราะฉะนั้นทางที่ดีควรจะต้มให้สุก
ใช่ ถูกต้อง
แล้วค่อยนำมาปรุงอาหาร ข้อหาแรกดูเหมือนว่าจะเป็นความจริงนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ปลาทุกตัวที่มีพยาธิแต่เราก็ไม่สามารถรู้ได้หรอกครับว่าปลาตัวไหนจะติดพยาธิมาดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือการนำปลาร้ามาต้มให้สุกก่อนนำมารับประทานครับทีนี้เรามาดูข้อหาต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ชั้นต่อไปนี่คืออะไรครับ
ประเด็นที่2คือเรื่องของเชื้อโรคอื่นๆที่ไม่ใช่พยาธิ เช่นอาจจะมีแบคทีเรียปนเปื้อน เช่นไหเอามาสะอาดไหม มีการทำความสะอาดก่อนไหมนะคะ
ครับ
แล้วก็
ไหเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มันต้องสะอาดก่อน
ก็ควรจะสะอาดก่อน
เอ้าชาวบ้านคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวก็ใส่เกลือเข้าไปแล้วไงฮะเกลือก็ฆ่าเชื้อโรคอยู่แล้วทำไมต้องทำความสะอาดก่อน
จริงๆส่วนหนึ่งก็คือถ้าความเค็มที่มากพออย่างที่บอกความเค็มที่มากพอก็สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ แต่เราไม่รู้ว่าเราใส่เค็มพอไหม ถ้าความเค็มไม่พอ ความกรดด่างไม่พอเนี่ยเชื้อโรคอาจจะยังอยู่ได้ รวมถึงกระบวนการต่อจากนั้นอีก เช่นเราเอามาปรุงอาหารใช่ไหมคะ ปรุงไม่สะอาด ปรุงไม่ร้อนพอ
ครับ
หรือต้มไม่ได้สุกพอ เพราะนั้นเชื้อโรคก็อยู่ในขั้นตอนหลังๆก็ได้อีก
แสดงว่าขั้นตอนในการปลอมปนของอาหารเราเนี่ยมันมีหลายขั้นเลยตั้งแต่การทำอาหารถนอมอาหารจนออกมาแล้วยังไม่รีบปรุงไม่รีบใช้
ค่ะ
ก็เป็นได้อีก
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหนี่เสี่ยงต่อท้องเสียอย่างเดียวเลยนะครับ
ก็เป็นได้ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเรารับประทานอาหารพวกนี้ไปแล้วมีเชื้ออาการที่เกิดขึ้นมันคืออะไรครับคุณหมอ
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นปนเปื้อนแบคทีเรียนะคะ
ท้องเสียมวนท้อง
หลักๆก็คืออาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนนะคะ
ครับ
ท้องเสียปวดท้องค่ะบางคนอาจจะเป็นแป๊บเดียวหาย บางคนเป็น 2-3 วัน บางทีอาจจะท้องเสียหลายวันเลย
อ๋อถึงว่าบางทีเราไปทานร้านส้มตำบางร้านเอ๊ะร้านนี้ทานไม่เป็นไรบางทีไปทานอีกร้านหนึ่งอาจจะมีอาการมวนท้อง
ค่ะ ใช่อาจจะเป็นจาก
นั่นหมายความว่าเราได้รับเชื้อแล้ว
ใช่
แต่มันก็ดูแล้วก็ยังไม่อันตรายเท่าพยาธิเนาะ
ค่ะเพราะส่วนใหญ่นี้ก็จะเป็นแป๊บเดียวแล้วก็อาจจะหายไป
พยาธิดูน่ากลัว ทานยาอาจจะหายได้
ใช่
ข้อหาที่2ดูเหมือนว่าจะไม่หนักหนาอะไรแต่ก็ไม่ควรมองข้ามนะครับดังนั้นทั้งคนทำปลาร้าและคนนำปลาร้ามาปรุงเพื่อเป็นอาหารก็ควรจะใส่ใจในเรื่องของความสะอาดเพื่อความปลอดภัยจากเชื้อโรคที่ปนเปื้อนมานะครับตอนนี้มาถึงข้อหาที่3กันเลยครับ พูดไป2ความเสี่ยงแล้ว
ค่ะ
มาถึงความเสี่ยงที่3คือความเสี่ยงอะไรครับ
ค่ะ ความเสี่ยงที่3ของปลาร้าคือเรื่องของดินประสิวนะคะค่ะ
ดินประสิว ดินประสิวมาอยู่ในปลาร้าได้ยังไงครับ
ดินประสิวนะคะอันนี้ดินประสิว
ฮะอันนี้เหรอครับ
ค่ะ
มีกลิ่นไหมฮะดมได้ไหมฮะ
ลองดมดูนะคะมีไหมคะ
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นเลยดินประสิวมาอยู่ในปลาร้าได้ยังไงครับ
ก็ในกระบวนการของการถนอมอาหารนะคะดินประสิวที่ใช้เนี่ยเช่นการหมักทำให้อาหารอยู่ได้นานหรือทำให้อาหารมีสีน่ารับประทานสีสวยนะคะนี่คือส่วนของดินประสิว
ครับ ครับ แสดงว่าการหมักปลาร้าเนี่ย ทุกไหทุกปลาร้าจะมีดินประสิว
ก็อาจจะไม่มีทุกไหก็ได้เช่นชาวบ้านทำเอง
ทำทานเอง
อาจจะไม่ได้ใส่ก็ได้แต่ถ้าเราทำเป็นอุตสาหกรรมหรือทำในปริมาณเยอะๆอยากจะทำให้มันอยู่ได้นานก็อาจจะมีการใส่ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ในขั้นตอนนั้น
ผลที่เกิดขึ้นจากการรับประทานดินประสิวมากๆมันจะเกิดยังไงครับ
ก็ดินประสิวอาจจะมีทำให้เราเช่นอาจจะคลื่นไส้อาเจียนนะคะปวดท้องถ้าเรารับดินประสิวมากเกินไปแต่ถ้าเรารับในปริมาณที่ไม่เกินเช่นจะมีการกำหนดว่าดินประสิวที่ใส่ไปไม่เกินเท่านี้เท่านี้ถ้าเราได้ไปไม่เกินเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้เกิดอาการอะไรแล้วก็อยู่ในช่วงที่ปลอดภัยแต่ถ้าเราได้รับเกินไปก็จะเกิดอาการอย่างที่บอกนะคะ
โอ้นี้ถ้ารับทุกวันเกินทุกวัน
แล้วก็สะสมไป
สะสมในร่างกายเป็นมะเร็งไหมครับ
ตัวมันเองอาจจะไม่ได้เกิดมะเร็งนะคะแต่ถ้าดินประสิวบวกกับโปรตีนบางอย่างที่อยู่ในเนื้อปลานะคะสองอันนี้พอบวกกันปุ๊บเกิดเป็นสารก่อมะเร็งที่ชื่อไนโตรซามีน
น่ากลัวมากเลยอันนี้คือความเสี่ยง ขั้นที่3ถ้าเราต้องทานอาหารที่ปนเปื้อนดินประสิวบ่อยๆก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคต่างๆมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะโรคมะเร็งจะว่าไปแล้วไม่ได้มีแต่เพียงปลาร้าเท่านั้นนะครับที่มีการใส่ดินประสิวยังมีอาหารอื่นๆอีกมากมายที่เราต้องระวังต่อไปครับเป็นข้อหาสุดท้ายของปลาร้าแล้วครับ
ค่ะขั้นที่4ก็คือจะพูดถึงสารตัวหนึ่งนะคะชื่อสารไทอามิเนส
ครับ ไทอามิเนสมันเป็นสารอะไรยังไงครับ
ค่ะ ไทอามิเนสเป็นสารที่สามารถย่อยสลายวิตามิน B1 อยู่ในของดิบ
ทุกชนิด
ส่วนใหญ่ค่ะเราได้รับไทอามิเนสไปมันก็จะทำลายวิตามิน B1 ทำให้เหมือนร่างกายเราขาดวิตามิน B1
ขาด B1 มากๆมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ขาด B1 มากๆอาจจะมีได้3ส่วนนะคะส่วนแรกคือมีผลกับระบบประสาทนะคะระบบประสาทก็จะมีชา
ครับ
มีแป๊บๆตามปลายมือปลายเท้าเหมือนเส้นประสาทอักเสบอันที่2คืออาจจะมีเรื่องของระบบหัวใจก็อาจจะมาเรื่องของเหนื่อยหัวใจเต้นผิดจังหวะมีหอบเหนื่อยได้อันที่3คือเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะคะเช่นอาจจะมาด้วยท้องอืดอาหารไม่ย่อยเป็นต้นแต่อันนี้มีวิธีแก้
ยังไงครับ
ก็คือผ่านความร้อนถ้าเราต้มปลาร้าสุกปุ๊บมีความร้อนปุ๊บสารไทอามิเนสก็จะหายไปแล้วก็เหมือนจะได้วิตามิน
อ๋อ
B1 ปกติ
มันจะเสี่ยงกับคนที่ทานปลาร้าดิบ
ใช่
ปลาร้าที่แบบไม่ผ่านการปรุงไม่ผ่านความร้อนมาแล้วถ้ามีสารนี้ขึ้นมาปั๊บมันจะเป็นอาการอย่างที่คุณหมอบอก
ไม่ได้ผ่านความร้อน ใช่ ใช่ก็คือเหมือนขาด
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าชื่นชอบปลาร้า ควรจะนำไปปรุงให้สุกก่อน ก่อนที่จะมาใส่ในส้มตำที่เราชื่นชอบ ถึงแม้ว่าปลาร้าเองจะมีความเสี่ยงแต่ถ้าเราคนทำและคนกินรู้จักเลือกและรู้จักปรุงปลาร้าอย่างถูกวิธีก็จะช่วยลดอันตรายจากการรับประทานได้ครับแต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะมีวิธีการปรุงปลาร้าที่ถูกต้องว่าทำอย่างไรช่วงหน้าเลยครับเชฟล็อกจะมาสาธิตขั้นตอนการทำและการปรุงปลาร้าที่ปลอดภัยมาให้ชมกันครับ